บุรีรัมย์ร่วมกับไอคอนคราฟต์จัดนิทรรศการ Thai Textile Heroes 2024 Episode 3 Colors of Buriram งานผ้าไทยที่เปิดประตูอาณาจักรเส้นทางสายไหมของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยการนำเสนอนิทรรศการรูปแบบทันสมัย ชูหัตถศิลป์พื้นถิ่นสู่ไฮแฟชั่นสุดอลังการ ให้ได้สัมผัสกับภูมิปัญญา วัฒนธรรมและความเป็นไทยผ่านผลิตภัณฑ์ผ้าทอนานาชนิด และงานหัตถกรรมต่างๆ โดยการออกแบบและสรรสร้างโดยชาวบุรีรัมย์ทุกชิ้น ตั้งแต่วันนี้ถึง 22 กันยายนนี้ ณ ไอคอนคราฟต์ชั้น 4 ไอคอนสยาม โดยงาน Colors of Buriram เป็นการจัดนิทรรศการเพื่อสร้างโอกาสให้ชาวบุรีรัมย์ได้แสดงผลงานผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชน ให้ประชาชนในวงกว้างได้รับรู้และชื่นชม ซึ่งภายในงานได้จัดแสดงเส้นทางการพัฒนากระบวนการทอผ้าของชุมชนต่างๆ ในบุรีรัมย์ที่มาพร้อมกับการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไหมผ้าทอรวมถึงงานฝีมือนานาชนิด ซึ่งยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่น่าสนใจวางจำหน่ายภายในงานให้ผู้ที่สนใจได้ซื้อหาอีกด้วยค่ะ